โยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Salt Channel นะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม BlueArchive และก็รายการแนะนำนักเรียนนะครับ รายการแนะนำนักเรียนในวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตัวน้อง Tsurugi ซึ่งเป็นตัวฟรีประจำอีเวนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าตัวน้อง Tsurugi เนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง โอเค เรามาพูดถึงตัวค่า status หลักๆของตัวน้อง Tsurugi กันบ้างนะครับ ตัว Tsurugi เนี่ยจะมีค่าที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือค่า HP กับค่าป้องกันเนาะ แต่ว่าตัว Tsurugi ก็สามารถใช้โจมตีได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นค่าที่สำคัญกับตัว Tsurugi ก็จะเป็นค่าโจมตี ค่าคิและค่าความเสียหายคิเนาะ ระยะยิงของตัว Tsurugi จะอยู่ที่ 450 ในส่วนของพื้นที่ที่ตัว Tsurugi ถนัดจะเป็นพื้นที่ในอาคารนะครับ ส่วนการต่อสู้กลางแจ้งจะเป็นจุดด้อยของตัวน้อง Tsurugi เนาะ มาพูดถึงตัวสกิล EX กันนะครับ สกิล EX ของตัว Tsurugi เนี่ยไม่สร้าง damage ใดๆนะครับ แต่จะเป็นการเปลี่ยนโหมดของตัว Tsurugi ให้โจมตีเป็น double นะครับ เลเวลมีผลกับ damage ที่ได้ แล้วก็ระยะเวลาที่ติดนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่เอาไว้ใช้ทำ damage นะครับ กรณีที่เราเอา Tsurugi มายืนชนเฉยๆเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องอัพสกิลนี้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่เอาตัวน้องมาทำ damage เนี่ย ตัวสกิลนี้จัดว่าเป็นสกิลสำคัญมากนะครับ และถ้ายิ่งมีเพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วย มันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ มาถึงสกิลพื้นฐานของตัวน้อง Tsurugi นะครับ สกิลพื้นฐานเนี่ยจะเป็นสกิลที่โจมตีไปที่ศัตรูเป้าเดียว จากนั้นจะสร้าง damage ซึ่ง damage ค่อนข้างแรงนะครับ แต่เนื่องจากตัวสกิลนี้มันมี cooldown ค่อนข้างนานนะครับ ก็จึงไม่แนะนำให้อัพมาสักเท่าไหร่เนาะ มันมีความสำคัญลำดับสุดท้ายเลย โอเค มาถึงสกิลถัดมาสกิลติดตัวเนาะ สกิลติดตัวเนี่ยจะเป็นสกิลที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัว Tsurugi เป็นอีกหนึ่งสกิลที่มีประโยชน์กับตัว Tsurugi ในฐานะตัวโจมตีเนาะ และจะไม่ค่อยมีประโยชน์ถ้าเกิดเราเอาตัว Tsurugi มาเป็นแค่แทงนะครับ สำหรับคนที่ต้องการให้ตัวน้อง Tsurugi มาทำ damage ด้วยก็แนะนำให้อัพไปเลยนะครับ มันช่วยได้จริงๆ โอเค ตอนนี้เรามาถึงตัวสกิลรองซึ่งเป็นสกิลสุดท้ายของตัว Tsurugi แล้วนะครับ สกิลนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราใช้ตัวสกิล normal ไปแล้วเนาะ จากนั้นตัวเธอจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ แน่นอนว่าตัวสกิลนี้มันก็เหมาะกับตัว Tsurugi ในฐานะตัวโจมตีเช่นเดียวกัน และไม่มีประโยชน์ในฐานะตัวที่เอามาแทงนะครับ สกิลนี้มีผล 30 วินาที ซึ่งค่อนข้างนานเลยทีเดียว เป็นสกิลที่ต้องอัพนะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวน้อง Tsurugi มาทำ damage มาพูดถึงการอัพสกิลกันนะครับ การอัพสกิลเนี่ยแบ่งเป็นใช้เพื่อแทงกับใช้เพื่อทำ damage เนาะ กรณีที่เราใช้ทำ damage เนี่ย เราจำเป็นต้องอัพสกิล EX ก่อน แล้วก็สกิลติดตัวตาม แล้วก็เป็นสกิลรองเนาะ จากนั้นตัวสกิลพื้นฐานเนี่ยเป็นสกิลสุดท้ายเลยที่เราจะอัพ เพราะว่ามันมี cooldown ที่นาน ส่วนคนที่เอาน้องมาแทงเฉยๆ ก็ไม่ต้องอัพ skill อะไรเลยนะครับ ใช้แบบสดๆนี่แหละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการป้องกันเลยเนาะ โอเค เรามาถึงเรื่อง skill buff ที่ตัวน้องต้องการนะครับ กรณีที่เราใช้เป็นตัวทำ damage สิ่งที่เราต้องการก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตี เพิ่มพลังโจมตี เพิ่ม damage cri และก็เพิ่มอัตรา cri เนาะ แต่ถ้าเกิดเราเอาตัว Tsurugi มาเป็นตัวแท้งเนี่ย เราจะต้องการค่าพลังป้องกัน และก็ค่า max เลือดแทนเนาะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดทีมมาแบบไหน และเราต้องการเอาตัว Tsurugi มาทำอะไร อันนี้เราก็ต้องเลือกเอานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราพยายามยัดไปหมดเนี่ย มันจะทำให้ตัวของ Tsurugi ไม่เก่งสักด้านนะครับ มันจะกลายเป็นเป็ดเอาไม่ work หรอกครับ ในการใช้ Tsurugi tank เนี่ยมันมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว Tsurugi แม้ว่าจะมีระยะยิงที่น้อย แต่ว่าตัวของน้องจะอยู่แค่กลางๆ ไม่ค่อยเดินเข้าไปลึกเหมือนตัวแทงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวของ Tsurugi ไม่มี skill ล่อเป้าด้วย ดังนั้นพอเราเอาไปใช้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีระยะยิงกลางๆเนี่ย เพื่อนร่วมทีมที่มีระยะกลางๆเนี่ยอาจจะไปอยู่ตำแหน่งใกล้ๆกับตัว Tsurugi ทำให้โดน damage ได้นะครับ แต่มันก็มีวิธีการแก้ไขเช่นเดียวกันเนาะวิธีแรกเลยก็คือเอาเพื่อนร่วมทีมที่มีระยะยิงไกลกว่าของตัว Tsurugi มาไว้รวมทีมกันนะครับ มันมีผลทำให้ตัว Tsurugi ไปอยู่ด้านหน้าเพียงคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนร่วมทีมต้องการบังเกอร์เนี่ยก็มีโอกาสล้ำหน้าได้เช่นกัน ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือโยนกล่อง heal ไปด้านหน้านะครับ มันทำให้ตัว Tsurugi วิ่งไปข้างหน้า อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการประยุกต์ใช้เนาะ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัว Tsurugi จะทำหน้าที่แทนตัวแท้งไปเลยนะครับ และแน่นอนว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมตัว heal ไว้ heal Tsurugi ด้วยเช่นกันนะครับ มาในส่วนการใช้เพื่อการโจมตีนะครับ ในส่วนโจมตีเนี่ยค่อนข้างง่าย ก็คือเราเน้นการ buff ไปที่ตัว Tsurugi และให้ตัว Tsurugi เป็นตัวทำ damage เนาะ ซึ่งก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าวิธีนี้เราจำเป็นที่จะต้องอัพ skill มาเยอะๆก่อน เราถึงจะใช้วิธีนี้ได้ดีเนาะ และตัว buff เองก็มีความสำคัญกับ Tsurugi เช่นเดียวกัน รวมทั้งตัว heal ด้วยนะ เพราะว่าตัวน้องอยู่ด้านหน้า แต่ข้อดีของตัว Tsurugi ก็คือ ด้วยการที่ว่าน้องใส่ชิ้นที่ 2 เป็นอุปกรณ์ป้องกันเนาะ ซึ่งมันทำให้ตัว Tsurugi หนากว่าตัว damage ทั่วไปในระยะเดียวกันนะครับทีเด็ดของตัว Tsurugi ในร่างนี้ก็คือเมื่อใช้ skill EX แล้วจะทำให้การโจมตีของตัว Tsurugi เป็น double นะครับ จากเดิมโจมตี 2 ฮิตก็จะกลายเป็น 4 ฮิตเนาะ อันนี้ถ้าเกิดเราโจมตีได้เร็ว มันก็จะทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าตัว Tsurugi เหมาะกับตัวที่เพิ่มความเร็วในการโจมตี ซึ่งตอนนี้ยังมีตัวเลือกให้ไม่มากนะครับ ในอนาคตก็จะมีตัวเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ มันจะทำให้ Tsurugi เก่งขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนี้เราอาจจะรอให้ตัว support เรื่องความเร็วในการโจมตีมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยอัพตัว Tsurugi ไว้สำหรับการโจมตีเนาะ สำหรับคนที่กำลังขาดกระสุนสีฟ้าอยู่นะครับ เราสามารถเอาตัว Tsurugi มาใช้ได้เลย โดยอาจจะยังไม่ต้องอัพ skill ก็ได้ และพอมีทรัพยากรพอก็ค่อยมาอัพก็ได้นะครับ โอเคสำหรับการแนะนำตัวน้อง Tsurugi ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามแนะนำใหม่ๆของช่องนี้เนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ